ไม่ชอบกลิ่นเลยว่ะ เรื่องกลิ่นไม่ได้ว่ะ
ปักไอโอมให้เขา โอมอย่าอ้วกนะเว้ย
เดี๋ยวคุยฟัง
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ เราก็อยู่กับรายการน้องเหมียวเราจะมาดูแลน้องเหมียวนะ นี่น้องน่ารักนะจริงๆน้องมีเพื่อนตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างนอกนะฮะ
คุยกับใครอะ
น้องชื่อว่า34นะครับคุณผู้ชมก็ตัวนี้เราประมาณ จะ2 เดือนแล้วตัวเนี้ย
เดี๋ยวเพื่อนอันนี้เป็นรายการอะไรคืออะไรอันนี้คือรายการรีวิวแมวเหรอ
รายการรีวิวสัตว์เลี้ยงน่ารักนี่
เฮ้ยไม่ใช่
บาท
Action
เปิดคลิป3 4อันรับกาศตรงนี้จัดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะผม นี่เขาฟังมันขอวางอยู่นะโอเคครับผมวันนี้เราทำอะไรอธิบายครับ
วันนี้ เราก็จะมาให้โอมกับปานนะครับ
ทำอะไรครับ
แข่งกิน
กินกินกิน
กินอะไร กินอะไร อ๋อกินนมมึงเนี่ย
จ้าไอ้เหี้ยปังไม่เล่นจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งก็หนึ่งคนน่ากลัว
เอาวันนี้เราก็จะให้ปังกับโอมมาแข่งกันกิน พริก
อ๋อ พริกปลอม
อ๋อ อุ้ยเงี้ยเลย
กูกินแล้วกูได้อะไรเนี่ยกูมาเล่นกับมึง
เฮ้ยได้ตังค์ได้ตังค์
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอ้ยมาให้พูดเท่าไหร่มาพูดเท่าไหร่
เท่าไหร่
ถ้าไม่บ้าพอพวกกูไม่เล่น
10,000
เชี่ย
ไม่ใช่
สุดยอดเลยเพื่อนวันนี้ได้10,000ไหมโอ้กินหมู
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่
กระทะเดี๋ยวกูเลี้ยงหมูกระทะเลยกูเลี้ยง
100,000โอ้ยเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรกับหมู่บ้านไอ้สัน
โคตรป๋าโคตรป๋า
ไอ้เหี้ยไอ้สันนะป่าสัน
ไม่ใช่ 100
โอ้ยเหี้ยมากาไอ้สันไปเล่นละ
ไม่ได้ไล่เนี่ยกลับบ้าน
มึง
แค่100
100กูเองแล้วถ้ากูเข้าโรงพยาบาลใครจะรับผิดชอบ
เออนะมันก็เล่นกับกูหน่อยมันไม่เป็นไรหรอกก็แบบว่า
100 บาทก็เป็นคุณค่านะทุกคน
ใช่
ซื้อหลีได้นะ กายอยู่ว่าไงโอ้อธิบายครับ
จริงๆนะครับกับกติกาก็คือเราจะไล่ระดับความเผ็ดจากองุ่นจากแบบพวกผลไม้ที่มันเป็นของหวาน
ฮะ
ให้ความรู้นิดนึง อันนี้คืออะไรแอปเปิ้ล
แอปเปิลครับ
โอเคแอปเปิ้ลไอ้จัดไปอะไรไม่ใช่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าพริกหวานอันนี้มันไม่ใช่ผักนะ
หวานจริงไหมหวานจริงไหม มากินดูดิไหนกินดูดิหวานจริงไหม
แข่งอยู่ไอ้ควาย
กูจะให้ความรู้ท่านผู้ชมก็คืออันนี้มันเขาเรียกไม่ได้เรียกว่าผัก
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าผลไม้
อ้าวทำไมถึงต้องบอกผลไม้อ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอะไรนะครับต้นไหนที่ออกลูกมาเป็นผลแบบนี้
ฮะ
เขาเรียกว่าผลไม้หมดถ้าเกิดว่าออกมาเป็นผักอันนี้ก็คือผลไม้หมดเลยครับอันนี้พริกเผือกอะไรคือผลไม้
อ๋อ อ๋อคือเพราะว่ามันมีผล
ใช่มันคือผลของมันแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผักเป็นพวก
อ๋อ
ต้นกะเพรา
อ่ะซึ่งเขากินใบใช่ไหม
ต้น อะไรนี้เขาเรียกว่าผัก
อ๋อ
ก็ถั่วฝักยาวเลยเขาเรียกว่าเป็นผักนะครับเราจะมาปิดตาคนที่ยอมแพ้ก็คือคนที่กินทนเผ็ดไม่ไหวอะยกมือยอมแพ้ก็คือคนนั้นก็เป็นผู้แพ้คนที่ยังไม่ยอมแพ้ก็คือ ต้อง เป็นผู้ชนะไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนแพ้ก็จะมาดูกันว่าใครทนน้ำอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาตั้งอยู่ข้างหน้านี้ใครที่ทนอดใจไหวอ่ะ ว่าจะหยิบน้ำหรือไม่หยิบอ่ะ
คือเอาน้ำมาเป็นสิ่งยั่วยวนใจ
ถ้าเกิดว่าคนที่หยิบน้ำก็คือคนนั้นเขาเป็นคนแพ้ไป
อืม
โอเค
ถ้าเกิดไม่อยากกิน
เอาถ้าหยิบไม่โดนคือว่าเป็นตายอยู่หยิบโดนได้ไง
ไม่ถ้าเกิดว่ากินหมดทั้งคู่แล้วไงแล้วไม่มีใครยอมแพ้
อ๋อ
เราก็เปิดตาออกมา
แล้ว ต้องตาวัดใจกัน
จะต้องน้ำเนี่ยนั่งต้องน้ำ
ต้องน้ำอ๋อ
ไม่
โอเคกรรมการไปไหนแล้วล่ะไอ้สัตว์ มานี่
ไอ้เหี้ยสุดท้ายกูต้องมาอธิบาย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ไอ้เหี้ย
1 hour later.
มันต้องบอกเรื่องมึงไม่ใช่เรื่องของกู
แล้วเราก็
นี่คือแบบไม่เห็นอะไรเลยนะ
จะปิดตาครับนี่
อันนี้
ตรวจสอบเช็คนะ
อันนี้คือเราไม่เห็นอะไรแล้วก็เห็นเบสนั่งตรงนี้เห็นซันอยู่ตรงนี้เห็นโอมตรงนี้นะ
นะกูอยู่ตรงนี้ใกล้ๆมึง
นั่นแหละกูเดาไอ้สัตว์
นะครับได้เวลา รับชมเตรียมจับนะครับเตรียมจับเอามือจับไว้
ครับผมจับหูจับหี
จับหีเอ้ยจับหูเอ้ยจับหูไว้ครับคุณผู้ชมจับหูไว้3 2 1เริ่มกินครับผม
ยังไม่ได้ปิดตาเลย ไอ้นี่ก็ยังมุกเล่นอย่างเดียวเลยมึงไม่มาเล่นมุกเล่นมุกก่อนเลย
ปกติมันจะเป็นคนเปิดตาอยู่เลย
ก็หิวอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงว่ามุกอย่างเดียวเลย
ก็กูหิวอ่ะ
เว้ยกูก็รอแม่งทักเมื่อไหร่จะเปิดตาออกมาวะไอ้เหี้ย
ให้กูรักอะไรวะ
ต่อเขาไม่มีอะไร
เฮ้ยกรรมการของตกเก็บให้เขาไหม เขาจะให้ผลไม้ต่อไปแล้ว
มาครับ โอ้ยเรียกพวกอิ่มก่อนไอ้สัส
โคตรท้ออ่ะไอ้สัตว์
พวกอิ่มก่อนอ่ะเรื่องที่เหมือนนะ
จริงๆเราจะผ่า
ไม่เลยเป็นมะม่วง
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แมวปลาแมวปลาเว้ย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล กิน
อ่า
ไม่สู้นะ
อาจารย์ที่ต้องใช้
พ่อมึงดึงสิห่าเอ้ย
Dragon Ball.
สู้สู้
ไม่เหมือนที่คุยกันไปตอนแรกบอกว่ากินเหรอกินพริกกินเผ็ดอันนี้เว้ยอันนี้คิดว่ากินจุแล้วเนี่ย
อืม
อิ่มไหมเนี่ย
ถ้าอิ่มวางก่อนก็ได้เราจะเอาของต่อไปเลย
เอาของเราไป
วางวางเลยวางวางเลยวางวางโอเค
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เริ่มได้ครับ
กลิ่นโคตรแย่อะป๊า
กี่ตัว
เฮ้ย กี่ตัวเขาปั๊มไม่เคยอาบน้ำครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปพ่นสีปักต่อเหมือนครั้งที่แล้วครับเป็น EP 2โอ้โห
ไม่ชอบกินเลยว่ะ กูเริ่มกินไม่ได้ว่ะ
กินมันก็จะแย่มากนะครับ
กินเกือบไม่ไหวเลยอ่ะ
เออใครมันซื้อมาไว้สัตว์
แล้วพี่หยวกมันก็จะกลัวมาก
อะไรกูไม่ได้สั่งมากินเองเลยเฮีย
เออ
โหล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 
นี่ว่าเรากินแอปเปิลแล้วกันแอปเปิล
แอปเปิลมันรสชาติแบบนี้
จินตนาการแอปเปิลไง
นี่ขนาดแค่พริกหวานนะครับกลิ่นยังแรงมากขนาดนี้ มันกินตัวปักเลยว่ะ
คุยไหมมึงคุยกูไหมล่ะ
ต้องหมดยังอ่ะ
หมดแล้วเฮ้ยเอาจานต่อไปมาเลย
เดี๋ยวเพิ่งคายนะเว้ยโอม
กูเองทำกูเลย
ไปจานมาได้เนี่ย
มึงเห็น มึงเห็น มึงจะตายโอ้ยสัตว์
มึงเปิดเรื่อง
ไอ้เหี้ยมึงจะบอกอ่ะ
จะเอาอันต่อไปเลยไหม
เอานะป๊อกเปลี่ยนนะอันนี้ไม่เผ็ดกินได้ เอานะเปลี่ยน
เดี๋ยวอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
อันนี้ไม่อร่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยเฮีย ทำไมรูปร่างมันแบบ
ซีเมสเหมือนแมนยูกับลิเวอร์พูล
ห้าอุ้ยเด็กดูปั๊บ ปั๊บ
เข้าไปแล้วกรุบกรุบกรุบอุ้ยปั๊บเลยจู
ปั๊บเด็กดู
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้ขออยู่เลยล่ะ
ได้อยู่เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้ว
ปั๊บไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเธอว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย เมื่อกี้
อ่า เอา
มันไม่เผ็ดขนาดนั้นแต่มันเผ็ดแบบอ่ะ
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม โอมอย่าอ้วกด้วย
เดี๋ยวกูทำมาเลย
กูยอมไม่ไหว
ยอมโอมยอม
ผมยอม
ไอ้ปลาก็ชอบ
ไม่ยอมปะ
ยอมก่อนฮะ
ไม่ยอมกินตอบเลย
ไม่อ่ะมึงยอมก่อนกูแล้วอ่ะจบแล้วอ่ะ อ๋อ คือแล้วเรามาก็ได้กันแค่นี้เหรอวะ
50โอ้โห
โอเคครับท่านผู้ชมตะกี้นะครับเขาเรียกว่าไปรอบทดลอง
มึงทดลองเยอะเนาะ
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะกติกาที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือคนที่ยอมแพ้ห้ามพูดว่ายอมแพ้
เฮ้ยมึงเอา
แต่ว่าตะกี้ผมด้วยความเผ็ดอ่ะมันไม่มีสติก็เลยพูดว่ากูยอมแพ้ละ
เฮ้ยมันทำให้ปังกูไงว่าเออโอมยอมแพ้ละ
ว่ามันก็เลยแบบ แต่ครั้งนี้นะครับผม เราจะมาเอาจริงกันตะกี้เรียกว่าทดลองไป
เขาไม่ได้จ่ายครับ ทำเหมือนเขาจ่าย
นะ ไอ้กี่ผมบอกเลยนะว่าสิ่งที่ผมคิดก็คือไอ้พริกเนี่ย ปกติแล้วถ้ามันก้านยาวอ่ะ
เออใหญ่ๆยาว
มันจะไม่เผ็ด ถ้าคนบางคนเคยกินอ่ะมันจะไม่เผ็ดเลยแต่เนี้ยมันเผ็ดมาก
เออ ใช่
หนาวยังมาเดี๋ยวผมจะเริ่มปิดตากันใหม่เลยนะครับ
ตา
ก็เดี๋ยวเริ่มเลยก็เตรียมเลย
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ทำไมผมดูยาวจังวะเยอะ
3 2เริ่ม
โอ้ยเผ็ดไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดโอ้ยโอ้ยเผ็ด
ยัง ไปช่วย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 ไปไปอยู่ไหน
คือแม่งเนี่ยคุยเสื้อแม่งเลอะหมดแล้วไหนเนี่ย
มันกรุ๊ปแรกมันเผ็ดวะ
รสชาติไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรกับพริก
กูแสบวะ
อุ้ย
เดี๋ยวนี้แย่กว่านะโอ้ว่านี้แย่กว่านะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ได้กี่ทดลองไงได้กี่ทดลองไม่ได้เอาจริง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลยเผ็ดจริงมาไอ้สัตว์ ปากกูว่าแบบ แรงเลย
ไอ้ปลาใกล้หมดแล้ว
เออ
ปลาไข่โอมพี่โอมจะหมดแล้วนะ
เหี้ยไอ้โคตรเป็น
อีกอันหนึ่ง
เล็ก
กินเนี่ย
เล็ก ดำเล็ก
เว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยอมรับนะเว้ยดำเล็ก
ของกูเออใช่เฮ้ยแต่ของกูยาวกว่าเว้ย ไอ้เหี้ยโคตร อ้าย ปวดฟ้าเป็นเหี้ยแล้ววะตึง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 อยู่ข้างกูเนี่ย ตายไปไปถึงไหนวะเพื่อน
ปลามันกำลังจะอันที่สามแล้ว
ไอ้เหี้ยเผ็ดปะ เผ็ดแบบเหี้ยคุย ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
คุยเอามากันเองกันเองกันเองแล้วหมดแล้ว
จริงปะ
เออ
จริงปะ ไอ้ป๋า
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่า
เว้ยเพิ่งเงินไอ้สัส สักทีเถอะไอ้สัส เอาแล้วไงตัด น่ะกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนโกรธเลยว่าไอ้สัส
เอาอะไร วันนี้กูกินอะไรแรกเนี่ย กูกินอะไรแรก
แล้วต่อมาแม่งเอาไปแล้วก็ให้มึงแดกอ่ะแล้วมึงก็ไปทำต่อไอ้เหี้ย
มันใกล้อย่างนี้อะไรไม่เห็นอะไรเลย
มันอันตรายนะครับอย่าเอาไปทำตามนะครับมันอันตรายนะขึ้นคำเตือนไว้ด้วยตัว
น้องๆเม้นมาว่าแล้วพวกมึงทำอะไรกัน เป็น
เอ้ยมึงเห็นไหม
วิทยาการให้น้อง
เป็นอุทาเห่านะครับผม
ไม่
อุทาหรณ์
มึงเห็นไหมอยากเห็นพี่ปั๊กกินแข่งกินเผ็ดค่ะน้องคอมเมนต์ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่เม้นนะครับขอบคุณมากครับ ต้องเม้นไหนเนี่ย สุดท้ายให้โดน
กูโดน
เป็นไงครับ
ชาไม่หายเลย
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับให้เรามาทรมานกันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจของ Samongtun นะครับขึ้นปึ้ง นะครับผมก็สำหรับวันนี้ปาร์คเป็นไงอธิบายไปหน่อย
เผ็ดมาก
อร่อย อร่อยมันอร่อยนะเว้ย
ก็คือจริงๆจริงๆผมบอกก่อนว่าตอนแรกจะกินเหมือนในปาร์คแหละแต่แบบ ผมดูจากรอบแล้วแล้วผมไม่น่าจะไหวก็เลยยอมแพ้ให้ปาร์คไปก่อนนะครับให้ปาร์คเป็นผู้ชนะแบบใสสะอาดนะครับ
ไอ้เหี้ยปั๊ก
เฮ้ยเดี๋ยว ฟัง
สวัสดีครับบ๊ายบา
ไอ้เหี้ยนะ
ย